สวัสดีครับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรในช่วง สิบห้าถึงสามสิบ เมษายน ชาวลัคนาราศีพฤษภการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภนะครับเลขนำโชคท้ายคลิปนะครับนะน้องเฮงเฮงนะครับกับผมก็จะพยากรณ์ดวงชะตาให้กับท่านเช่นเคยนะครับกดแชร์ให้น้องเฮงเฮงดูโฆษณาให้น้องเฮงเฮงเป็นการสนับสนุนช่องสนับสนุนน้องเฮงเฮงนะครับค่าขนมน้องเฮงเฮงด้วยนะครับนะกินขนมถุงละแพงหน่อยนะครับชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นนะครับดาวประจำตัวเนี่ยยังโคจรร่วมกับดาวพระอังคารนะครับนะในดวงชะตาเนี่ยนะครับนะเป็นดาวคู่มิตรนะครับแล้วก็ดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือนราหูนะครับโยกหลังกับดาวมฤตยูกับดาวราหูด้วยนะครับนะฉะนั้นแล้วช่วงนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยนะครับเป็นช่วงชะตาชีวิตนะครับเป็นช่วงชะตาที่มีอารมณ์ทางจิตที่อยากผูกติดไปกับงานนะหรือกิจกรรมต่างๆช่วงนี้คุณอาจจะแต่งกับงานคุณนี้คุณอาจจะสร้างงานนะครับคุณช่วงนี้คุณอยากจะพัฒนางานช่วงนี้คุณมีอารมณ์ทางจิตจะผูกติดไปกับงานนะครับมีกิจกรรมนะบางท่านไม่มีงานก็มีกิจกรรมบางอย่างที่ต้องดำเนินงานต้องดำเนินไป นะครับช่วงนี้เนี่ยก็คือว่ามันอาจจะแปลว่า งานคุณจะเพิ่มงานคุณจะมากขึ้นนะครับคุณจะมีโอกาสที่ดีในการสร้างสรรค์งานนะครับช่วงนี้เหมาะในการตกแต่งออฟฟิศ นะครับเอาต้นไม้เข้า สมมุติว่ามีโต๊ะทำงานก็เอาต้นไม้ไปตั้งนะครับนะปรับปรุงหน่อยนะครับนะก็จะเกิดสิ่งที่ดีนะครับนะสร้างสรรค์สภาพแวดล้อมที่ทำงานนะครับได้ดีขึ้นนะครับบางท่านจะมีการปรับปรุง นะสร้างสรรค์สภาพแวดล้อมการทำงานต่างๆได้ดีนะครับแล้วก็เป็นช่วงดวงชะตาที่คุณจะใจร้อนมากขึ้นชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงครึ่งเดือนหลังนั้นนะครับต้องระวังอารมณ์ร้อน การปะทะการทะเลาะเบาะแว้งเตะนู่นเตะนี่นะครับประตูหนีบมือหรือเลือดตกยางออกได้ง่ายนะครับแต่อันนี้อันนี้ให้ระวังและรอบคอบในกิจกรรมนะครับใช้ชีวิตอย่ารวดเร็วมากนะครับนะให้ใช้แบบดำเนินไปแบบช้าๆนะครับนะอย่าอย่าแบบเร่งร้อนเพราะว่าดวงว่าจะมีเรื่องให้ใจร้อนมากขึ้นมีเรื่องให้ซุ่มซ่ามเตะนู่นชนนี่ได้ง่ายแล้วก็เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีพฤษภอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอยากจะเปลี่ยนแปลงงาน อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตทางการงานนะครับก็ได้นะในดวงชะตาเนี่ยมันอาจจะแปลว่าช่วงนี้ คุณพิจารณางานวิมังสางานหรือวางแผนการทางการงานได้เป็นอย่างดีนะครับนะไม่ว่าคุณจะหยิบจับงานใดหรือจิบจับสิ่งใดนะครับยังเกิดสิ่งที่ดีมีปัญญาในการทิ่มแทงงานในการทิ่มแทงสิ่งต่างๆได้ดีดาวประจำตัวหลังวันที่สิบแปดก็จะยกได้ตำแหน่งที่ดีมากนะครับได้ตำแหน่งมหาอุดนะครับ นะต้องบอกว่าเป็นช่วงที่คือโบราณเขาบอกว่ามหาอุดนะครับเป็นดาวพระศุกร์เนี่ยนะครับแล้วไปอยู่ในเรือนของพฤหัสบดีนะเป็นช่วงที่จะดำเนินกิจกรรมใดนะครับคุณจะมีเสน่ห์นิยมนะต้องตาต้องใจผู้อื่นนะครับใช้เสน่ห์ของคุณใช้ท่วงที่ ท่วงท่าลีลานะครับนะแล้วก็ทักษะการแสดงออกหรือทักษะและประสบการณ์ต่างๆของคุณในการดำเนินงานได้ดีในช่วงนี้นะครับความน่าเชื่อถือก่อเกิดและบังเกิดเกิดขึ้นกับในการดำเนินงานในการดำเนินสิ่งต่างๆเป็นช่วงที่คุณจะเนื้อหอมมีเสน่ห์มากนะครับแล้วก็ได้กินของถูกปากมากนะครับแล้วก็ ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยนะครับ จะจะกินจุมากขึ้นหรือว่ามันแปลว่าจะได้กินของถูกปากถูกใจมากอ่ะมีคนซื้อของให้คุณมีคนมาเลี้ยงข้าวหรือรวมไปถึงว่าคุณเลี้ยงข้าวคนอื่นนะครับ ดวงชะตายังแปลอย่างหนึ่งว่าเป็นช่วงเดือนช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยคุณจะโฟกัสไปในเรื่องของลาภผลรายได้พิเศษหรือการช่องทางในการทำมาหากินมากขึ้นความคิดคุณมันมุ่งไปกับผลประโยชน์ต่างๆนะครับการฝักใฝ่ไปหาผลประโยชน์ต่างๆนะครับมากขึ้นนะครับมุ่งหวังผลสำลิดนะครับแล้วก็มองหาโอกาสต่างๆมากขึ้นนะครับแล้วก็จะทำอะไรต่างๆในช่วงนี้อาจจะมีการคิดการใหญ่คิดโปรเจกต์ใหญ่นะครับคิดงานใหญ่หรือทำงานใหญ่ได้ดีในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภ นะครับแต่ดวงบอกว่าในดวงดาวเนี่ยนะครับ ดวงชะตาบอกว่าท่านใดที่ทำงานเป็นตัวกลางตัวแทนทำงานต่างประเทศทำงานที่อยู่เบื้องหลังผู้อื่นทำงานในห้องลับ หรือทำงานศาสตร์ลี้ลับหรือรวมไปถึงว่าทำงานอะไรต่างๆที่เป็นธุรกิจที่แบบลับๆไม่ถูกต้องทำนองของธรรมกลับเกิดสิ่งที่ดีกลับเกิดสิ่งที่ดีต่อดวงชะตา เป็นช่วงที่ท่านใดที่ขายอาหาร ค้าขายขายอาหารจะขายดีมากเลยนะในช่วงนี้นะครับชาวพฤษภเนี่ยนะครับรวมไปถึงว่า ของกินของสวยงามก็ได้นะนะครับก็ช่วงนี้นะจะค้าขายดีนะครับจะมีโอกาสที่ดีนะครับในการหยิบจับกิจกรรมต่างๆในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ นะครับเป็นช่วงที่ต้องโฟกัสในสิ่งต่างๆนะครับให้มากนะครับเพราะเป็นช่วงที่คุณพ้นโศกพ้นเคราะห์พ้นภัยก่อเกิดสิ่งต่างๆที่ดีนะครับนะท่านใดที่รอการเปลี่ยนแปลงงานเปลี่ยนแปลงชีวิตทางการงานนะครับก็ตัดสินใจได้เลยยังเป็นช่วงที่ตัดสินใจถูกทำถูกในการดำเนินงานต่างๆมันยังหมายถึงว่าการทำงานเป็นทีมเป็นหมู่คณะการทำงานร่วมกับผู้อื่นนะครับก่อเกิดความสำเร็จเป็นอย่างดี นะครับมันรวมไปถึงว่าช่วงนี้นะครับนะจะมีเหตุการณ์ให้ อ่ามันแปลว่าอย่างนี้ด้วยก็ได้ จะเกิดงานกับเพศตรงข้ามจะเกิดงานเป็นหมู่คณะจะมีกิจกรรมเป็นหมู่คณะจะมีงานเป็นทีมเกิดขึ้นกับชะตา นะครับจะมีเหตุการณ์ให้ทุนได้จับนั่นทำนี่มากขึ้นมีมีมีเรี่ยวมีแรงในการหยิบจับทำสิ่งต่างๆมากขึ้นนะครับมีความขยันขันแข็งมากขึ้นมีเรื่องราวเกี่ยวกับเพศตรงข้ามให้คุณต้องเอาใจไปผูกพันด้วยนะครับหรือว่า ถ้าสมมุติว่าคุณทำงานร่วมกับเพศตรงข้ามนะครับกลับได้การสนับสนุนช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะครับนะก่อเกิดสิ่งที่ดีเข้ามาสู่ดวงชะตาแน่นอนนะครับเป็นจังหวะที่ดีนะครับแต่ว่า ดาวยังกระตุ้นอีกอย่างหนึ่งว่านะครับต้องระวังการงานผิดพลาดโดยเฉพาะงานเอกสารจะได้ทำซ้ำทำใหม่แก้ไขใหม่นะครับรวมไปถึงดินพอกหางหมูต่างๆเกิดขึ้นได้นะนะครับ หรือการทำซ้ำนะครับ นะต่างๆนะเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับต้องต้องรอบคอบถ้าทำกิจกรรมใดๆแล้วก็มันอาจจะแปลว่าจะมีคนมาหนุนหลังทางการงานนะครับมีคนมาหนุนหลังมีคนมาสนับสนุนช่วยเหลือมีผู้ใหญ่มาให้การช่วยเหลือหรือมีเพศตรงข้ามมาให้การช่วยเหลือนะครับบางท่านจะเจอรักนะครับเจอรักจากงานนะครับหรือว่าจะมีคนในวงงานในกลุ่มงานหรืออยู่ใกล้อาชีพใกล้เคียงกันหรือใกล้สายงานกันเข้ามาเกี่ยวพันกับคุณ มีใครบางคนเอางานมาบังหน้าเพื่อจะคุยกับคุณหรือตัวคุณนั้นนะครับเอางานไปบังหน้าเพื่อคุยกับคนอื่นหรือการติดต่อกับเพศตรงข้ามเรื่องงานช่วงนี้กับสำเร็จผลเป็นอย่างดี นะครับนะถ้ามีลูกค้าเป็นเพศตรงข้ามนะครับกับก่อเกิดผลสำเร็จผลสำเร็จเป็นอย่างดีเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศี พฤษภเนี่ย คุณเนื้อหอมมากเลยนะช่วงนี้นะครับนะดีมากเลยเป็นช่วงจังหวะที่ใช้ตัวคุณใช้สังขารคุณใช้ คำพูดคุณใช้ทักษะต่างๆของคุณเข้าหาผลประโยชน์นะถ้ามีการดีลงานอะไรต่างๆสำเร็จนะในช่วงนี้นะครับนะแต่ว่าในดวงเนี่ยต้องระวังมีปากเสียงเรื่องงานมีเรื่องเอกสารให้ต้องแก้ไขแก้ปัญหาในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะเมษาเนี่ยต้องระวังการนัดหมายไม่ว่าจะเป็นการนัดหมายทางการเงินกับใครอาจจะผิดพลาดจะเลื่อนหรือจะไม่ตกลงไม่ไม่ไม่ลงล็อกอ่ะนะครับนะต้องระวังเรื่องเอกสารทางการเงินหรือเอกสารต่างๆนะครับให้มากจะผิดพลาดมีปัญหาหรือต้องเปลี่ยนแปลงหรือมีคน พูดไม่ดีกับคุณและก็ต้องระวังในเรื่องของใช้คำพูดการสื่อสารการเจรจาต่างๆด้วยนะครับรวมไปถึงว่าชาวพฤษภเนี่ยนะครับมีโอกาสมีการจัดการบางอย่างเกี่ยวกับบ้านรถยวดยานพาหนะนะครับท่านจะมีการซ่อมบ้านซ่อมรถหรือย้ายที่อยู่นะครับมันรวมไปถึงว่ามีการโอนหลักทรัพย์นะครับเกิดขึ้นหรือว่ามันรวมไปถึงว่า บางท่านจะย้ายไปนอนที่อื่นชั่วครู่ชั่วคราวในช่วงครึ่งเดือนนี้จะไม่ได้นอนบ้านตัวเองอ่ะจะได้ไปนอนที่อื่นนอนโรงแรมนอนบ้านคนอื่นก็ได้นะครับแล้วก็เป็นช่วงที่ดวงชะตาท่านใดอาจจะมีกิจกรรมกับครอบครัวกับคนที่บ้านก็ได้ช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยนะครับหรือว่าจะมีคนในครอบครัวเอาใจมาผูกพันให้คำปรึกษาเรื่องงานก็ได้นะครับหรือรวมไปถึงว่าเป็นช่วงดวงชะตาที่บางท่านจะเกิดโปรเจกต์ใหม่กิจกรรมใหม่หรือท่านใดทำงานที่มีบุตรบริวารพยายามให้เครดิตให้มากไม่เช่นนั้นเกิดปากเสียงหรือเกิดการแข่งข้อแรงใส่นะครับหรือบุตรบริวารเจ็บป่วยลูกน้องลูกหลานเจ็บป่วยหรือขัดแย้งขัดใจมีเรื่องเสียเงินกับบุตรบริวารมากขึ้นอะไรลักษณะนี้ได้นะนะครับท่านใดที่มีลูกอ่ะมีเรื่องเสียเงินกับลูกมากหน่อยในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะครับนะแล้วก็ในดวงชะตาระวังลูกเจ็บป่วยหลานเจ็บป่วยสัตว์เลี้ยงเจ็บป่วยนะนะอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ในดวงเนี่ยญาติพี่น้องเจ็บป่วยด้วยมีข่าวการเจ็บป่วยของญาติพี่น้องหรือมีปากเสียงมีปัญหากับญาติพี่น้องมีเรื่องจุกจิกกับญาติพี่น้องเพราะเรื่องเงินก็ได้ นะครับหรือว่า มี ช่วงนี้นะครับอย่าไว้ใจใครในเรื่องของการเงินนะนะครับในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี้ยนะครับมีใครหยิบยืมเงินจะไม่ได้คืนนะครับหรือว่าระวังมีการต่อปากต่อคำกับใครบางคนนะครับเรื่องงานหรือเรื่องเงินเกิดขึ้นด้วยนะครับนะท่านใดที่รอเงินเก่ากลับได้มาแบบคาดไม่ถึงหรือว่ามีเงินบางอย่างเข้ามาแบบคาดไม่ถึงซึ่งไม่ใช่รายได้ปกติ หรือเงินคุณไปเกี่ยวพันกับบ้านกับรถ หรือถ้าท่านใดรอการลงทุนทางการงานก็ลงทุนได้เลยในช่วงนี้คิดถูกทำได้นะครับแล้วก็อาจจะบางท่านที่มีเงินรายได้จากต่างประเทศกลับดีด้วยนะครับแล้วก็แต่ว่าราหูค้นเงินค้นทองอาจจะเสียเงินมากหน่อยนะครับแต่ว่าทำอะไรต่างๆยังก่อเกิดลาภผลก่อเกิดผลประโยชน์ต่างๆตกมาสู่ตัวนะครับความรักนั้นนะครับความรักในช่วงนี้นะครับท่านใดที่มีคู่จะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือเป็นอย่างดีท่านใดที่ทำงานร่วมกับคู่ร่วมก่อร่วมสร้างร่วมกิจกรรมกันเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็เป็นช่วงดวงชะตาที่คู่จะเจ็บป่วยหรือคู่จะทะเลาะกับคุณได้ง่ายด้วยระวังมีปากเสียงกันได้ง่ายนะครับนะแล้วก็ในดวงเนี่ย ดาวยังกระตุ้นไปอีกอย่างหนึ่งว่า ระวังในเรื่องของคำพูดให้มากนะครับไปรับปากใครแล้วมันจะทำไม่ได้หรือมันทำให้คุณเสีย นะครับก่อนจะเอ่ยก่อนจะเอื้อนก่อนจะพูดก่อนจะสื่ออะไรออกไปนะครับต้องรอบคอบในกิจกรรมในการดำเนินงานแต่ว่าครึ่งเดือนนี้มันเป็นช่วงช่วงครึ่งเดือนหลังที่จะมีรายจ่ายมากเป็นพิเศษนะครับนะฉะนั้นถ้ามีแผนจ่ายจ่ายเป็นก้อนๆก็จะแก้ดวงชะตานะนะครับนั้นนะครับท่านใดที่สนใจยันพิชัยสงครามนะนะครับนะจะจะเสริมดวงชะตาตอนนี้ดาวพฤหัสบดีเป็นเกษตราธิบดีอยู่มุมลาภะนะครับการก่อเกิดโชคลาภก่อเกิดผลสำเร็จหรือการทำกิจกรรมมงคลต่างๆเป็นลาภผลให้กับท่านแน่นอนชาวพฤษภนะครับแล้วก็ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ย ท่านใดสนใจเรื่องการเสริมดวงนะครับมีความเชื่อเรื่องการเสริมดวงนะครับนะแล้วก็อยู่ที่ความเชื่อนะแล้วแต่ท่านนะครับอันนี้ก็จะเป็นยันโบราณนะนะครับเป็นยันดวงพิชัยสงครามนะก็คือเอาดวงชะตาเรามาผูกรูปร่างเป็นจักรราศีว่าดาวอะไรเนี่ยดาวอาทิตย์จันทร์อังคารพุธอยู่ราศีใดก็คือเอามาบรรจุในแบบจำลองท้องฟ้านะครับนะในสิบสองช่องว่าเป็นคนราศีอะไรมีลัคนาอะไรดาวอะไรอยู่ราศีอะไรเมื่อ แบบจำลองท้องฟ้าตรงนี้นะครับมีดาวอยู่แล้วก็เป็นตัวแทนของเรานะครับแล้วก็เราก็จะล้อมรอบด้วยอิติปิโสรัตนมารานะครับซึ่งเป็นคาถาเก่าแก่ นะครับที่พระโบราณอาจารย์ไม่ใช่โบราณอาจารย์ให้เป็นพระโบราณอาจารย์เลยท่านได้ประพันธ์ขึ้นแต่งขึ้นนะครับนะตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีเลยนะอิติปิโสรัตนมาราเนี่ยนะครับนะแล้วก็เป็นในบรรดาเกจิอาจารย์เก่าแก่แล้วก็เกจิอาจารย์ถึงถึงปัจจุบันเนี่ยนับถือว่าเป็นสุดยอดพระคาถาที่ขลังมากนะครับแล้วก็จะมี คาถาพระพุทธเจ้าสิบหกองค์ล้อมรอบเป็นอักขระตัวย่อโบราณนะแล้วก็จะมี อุณาโลมล้อมรอบอีกทีหนึ่งแล้วก็จะมีอิติปิโสแปดทิศล้อมรอบตัวยันทั้งหมดตรงนี้นะครับนะเป็นคุ้มภัยทั้งหมดแปดทิศนะภัยในที่นี้เนี่ย ในชีวิตประจำวันเนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะสมัยนี้ไม่ว่าจะเป็นภัยจาก ตัวบุคคลภัยจากภัยธรรมชาติต่างๆนะเราก็มองไม่เห็นนะก็อันนี้อิติปิโสแปดทิศก็กันภัยทั้งแปดทิศแล้วก็ จะมีตัวยันที่โดนอิติปิโสแปดทิศล้อมรอบเนี่ยก็จะมีเป็นตัวเลขจากการคำนวณดวงเฉพาะบุคคลนะแตกต่างกันไปเป็นบัลลังก์ลดหลั่นลงมาเนี่ยครับห้าขั้น นะครับจะไม่เหมือนกันนะนะครับตัวเลขดวงชะตาก็ไม่เหมือนกันมันหาจากวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดตัวเลขคำนวณด้านล่างนี่ก็หาจากวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดหลักอินทพาธบาทจันทร์เนี่ยตรงเสวตฉัตรซ้ายมือขวามือจะมีตัวเลขด้านบนกับด้านล่างตรงนี้ นะครับก็จะไม่เหมือนกันนะอินทพาธบาทจันทร์ก็เป็นหลักโหราศาสตร์ไทยชั้นสูงที่พญาโหราธิบดีใช้ทำนายดวงในสมัยก่อนการก่อน นะครับอย่างแม่นยำ นะครับแล้วก็ อาจจะมีชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับเวลาเกิดสถิตลัคนาสถิตลัคนาอะไรอยู่ในฤกษ์อะไรนะครับนะแล้วก็ตามสุริยคตินะครับเป็นวันอะไรจันทรคติเป็นวันอะไรเกิดขึ้นอะไรกี่ค่ำนะครับจอสออะไรอะไรลักษณะนี้นะครับนะคำนวณตามปฏิทินโหราศาสตร์สุริยญาตินะครับนะหาลัคนานะครับนะขึ้นมานะครับแล้วก็ คำนวณนะครับ นะตามหลักโหราศาสตร์ไทยชั้นสูงนะฉะนั้นแล้วเนี่ยท่านใดที่สนใจยันวิชัยสงครามไม่ใช่ยันที่ทำปริมาณมากๆเป็นยันที่เฉพาะบุคคลนะครับหนึ่งยันเนี่ยจะได้หนึ่งแค่หนึ่งดวงนะครับบางคนเนี่ยทำให้ครอบครัวทั้งหมดเลยนะ นะครับฉะนั้น ถ้าเอาไปสวดบูชาทุกวัน นะครับหรือว่าสวดบูชาทุกวันเกิดก็ได้ทุกวันพระอย่างเงี้ยก็ได้นะครับก็จะเป็นการเพิ่มความขลังให้กับยันนะครับยันเนี่ย ไม่ใช่วาดอย่างเดียวนะนะครับก็จะมีวิธีวิธีการลงนะครับลงอักขระยันนะครับก็เหมือนกับการสักยันแต่ว่าเป็นเอาดวงชะตาเราเป็นตัวแทนของเรานะครับเข้าไปล้อมรอบด้วยอักขระโบราณแล้วก็ มีการ หาฤกษ์ที่บรรจุดวงชะตาด้วยเป็นฤกษ์จากโหราศาสตร์ไทยนะครับหาฤกษ์ชั้นสูงจากหลักวิชาโหราศาสตร์ไทยที่ดีต่อดวงชะตาบรรจุดวงเข้าไปแล้วก็ปีนี้ดาวพฤหัสย้ายเป็นเกษตราธิบดีด้วยนะครับคุณก็จะได้ฤกษ์ดีเบิ้ลสองเพราะว่าพฤหัสเพิ่งย้ายเนี่ยเดือนเมษาเนี่ยนะครับวันที่แปดเนี่ยนะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยถ้าท่านใดจะทำดวงวิชัยสงครามก็จะได้ช่วงที่ดวงดาวดีด้วยฤกษ์ก็จะเบิ้ลสองแล้วก็ ยันเนี่ยนะครับ ถ้าคุณสวดบูชาเนี่ยนะครับนะในโบราณก่อนเขาก็เห็นผลมาแล้วนะครับปัจจุบันที่เขาไปก็เห็นผลมามันก็มีแต่ว่าเขาไม่ขอรีวิวอะไรพวกนี้นะนะครับมันอยู่ที่ความเชื่อจริงๆอ่ะถ้าเอายันไปบูชาเนี่ยถ้าไปหวังอะไรเนี่ย นะครับมันมันจะมันจะไม่ค่อยขลังนะฉะนั้นเราเอาไปบูชาโดยไม่ต้องไปอะไรมากมายก็คือบูชาก็คืออ่าให้เชื่อในความขลังของอำนาจพระพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณซึ่งเป็นอิติปิโสรัตนมาลาล้อมรอบดวงชะตาอยู่ตรงนี้นะครับนะแล้วก็ สวดบูชาทุกวันนะครับเป็นไปได้ก็เอาอัดทุกวันพระก็ได้หรือวันเกิดก็ได้นะนะครับก็จะเกิดสิ่งที่ดีแน่นอนนะครับเพราะว่าคาถานี่ขลังมากนะครับอย่างที่บอกว่ามีมายาวนานแล้วก็ เอาไว้ที่สูงหน่อยนะนะครับเอาไว้บนหิ้งพระเพราะว่า ดวงพิชัยสงครามเนี่ยนะครับไม่ควรอยู่ใต้ แบบอะไรกดทับนะครับแล้วก็ไม่ควรอยู่ใต้อะไรเอาไว้ที่สูงๆอ่ะที่สูงหมายถึงว่าเอาไว้ตรงเสมอกับพระประธานเลยเพราะสามารถเป็นประธานได้ดวงพิชัยสงครามนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ย ทุกครั้งที่สวดบูชาก็จะเป็นการปล่อยสิ่งดีๆเข้าจักรวาลเพราะคาถาอิติปิโสรัตนมาลาเนี่ยขลังมากแล้วก็ความหมายดีมากนะครับเป็นการโปรแกรมจิตอะนะครับเข้าสู่จักรวาลก็จะมีบทสวดให้ก็เคลือบให้นะ นะครับเคลือบแผ่นใสให้ นะครับแล้วก็ใส่กรอบแบบนี้เลยก็ตั้งโต๊ะแล้วก็ห้อยได้นะครับนะท่านใดสนใจก็ลองทักแอดมินมานะครับนะเป็นยันเฉพาะบุคคลเป็นยันประจำตัวเราอะนะครับนะเวลามันแตกเนี่ยข้างในเนี่ยมันเคลือบกันน้ำอยู่แล้วนะครับคุณก็สามารถถอดออกมา ใส่กรอบอื่นได้นะครับนะแล้วก็ ก็จะจองนานหน่อยนะต้องรอหน่อยเพราะว่ามีจองมาค่อนข้างเยอะแล้วก็มันจะเขียนเลยไม่ได้มันต้องหาฤกษ์ด้วยนะครับนะฉะนั้นแล้วเนี่ย ท่านใดสนใจก็ทักแอดมินไปที่ ไลน์ worayano worayano หนึ่ง worayano สองนะครับมีสามไลน์แล้วก็เพจ Facebook ชัยเสริฐกิ่งเพชรโหราพยากรณ์หรือเพจ Facebook ดูดวงสิบสองราศีกับอาจารย์ชัยเสริฐกิ่งเพชรอันนี้เป็นความเชื่อนะที่มีแต่โบราณซึ่งผม ทำแบบ save cost ให้ ถ้าแบบทำแพงกว่านี้พิธีเยอะอะไรอย่างเงี้ยมันจะแพงหลายหมื่นนะครับอันนี้เราทำเพื่อเราเอาจะไปบูชาดวงชะตาของเราบูชาดวงชะตามันเป็นการเสริมดวงอย่างหนึ่ง นะครับก็คือว่า คำว่าเสริมหมายถึงว่าเวลาดวงคนเรามนุษย์ชีวิตไม่ว่าคุณจะรวยหรือจนเนี่ยนะครับลากกรรมคุณนำมาแล้วนะคุณเปลี่ยนดวงชะตาไม่ได้แต่เวลาดวงคุณขึ้นเนี่ย มันก็จะขึ้นมากคำว่าเสริมเนี่ยเวลาดวงคุณตกมันก็จะตกน้อย นะครับในความหมายของผมที่เสริมดวงชะตานะครับบางทีเนี่ยถ้าคุณบูชาจริงจังมันก็อาจจะเกิดสิ่งอัศจรรย์ใจขึ้นมาได้ก็เคยเห็นผลกันมาแล้วนะครับแต่โบราณการก่อน นะครับแต่ในนี้เราทำแบบ save cost นะก็เลยอ่าคืออย่าไปสนใจวัสดุ นะครับถ้าคุณอยากได้โลหะใหญ่ๆหลายหมื่นผมทำให้ได้แต่อันนี้หลักพันนะครับนะอันนี้ทำให้นะครับนะก็ฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าท่านใดสนใจนะครับก็ทักแอดมินเข้าไปนะครับวันนี้สวัสดีครับ